ต่อไปวันที่ 14 ได้มีการขายสินค้าออกไป 20 หน่วยนะครับ ดังนั้นก็ต้องใส่ในช่องขายนะครับ 20 หน่วย วันที่ 14 ขายไป 20 หน่วย เวลาเราจะขายเนี่ย เราจะต้องดูว่าเราตีราคาสินค้าตามวิธีเข้าก่อนออกก่อน ดังนั้นของที่เราขายออกไปนั้นย่อมเป็นของล็อตที่เราซื้อมาก่อนอื่นๆนะครับ เรามาดูกัน ล็อตที่เราซื้อมาก่อนก็คือล็อตจำนวน 50 หน่วย หน่วยละ 20 บาท ล็อตนี้มีอยู่ 50 หน่วยนะครับ เราต้องการขายไปแค่เพียง 20 หน่วย ดังนั้นเราต้องใช้ต้นทุนของล็อตนี้นะครับ ก็คือ 20 บาทต่อหน่วยเนี่ยนะครับ เอาออกไปขาย เอา 20 คูณ 20 นะครับ ได้เท่ากับ 400 และเราก็มาสรุปยอดคงเหลือกันนะครับ หลังจากที่เราเอา 50 หน่วยที่มีอยู่นั้นออกขายไป 20 ดังนั้นจำนวนหน่วยของล็อตนี้ก็จะเหลือแค่เพียง 30 หน่วย หน่วยละ 20 บาทเหมือนเดิม คูณกันนะครับ ก็คือ 600 บาท ต่อไปนะครับ 150 หน่วยนี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับ 150 หน่วยละ 30 คูณกันนะครับ ก็คือ 4,500 วันที่ 14 จบนะครับ ต่อไปวันที่ 20 ขายสินค้าออกไป 38 หน่วยนะครับ เราก็มาลงกันในช่องขาย ช่องนี้ช่องขายนะครับ ขาย 38 หน่วย แต่เนื่องจากว่าเวลาเรากลับไปดูยอดคงเหลือเนี่ย มันมี 2 ล็อต ล็อตแรก 30 นะครับ มันไม่ถึง 38 ดังนั้นก็หมายความว่าล็อตนี้เราได้ขายทั้งหมด และก็ไปเอาอีก 8 หน่วยจากล็อต 150 หน่วยที่มีอยู่นะครับ ดังนั้นเราจึงแยกต้นทุนที่เราขายออกไปเป็น 2 กลุ่มนะครับ ในวันที่ 20 กลุ่มแรกก็คือ 30 หน่วย โดยใช้ต้นทุนหน่วยของ 20 บาทต่อหน่วยนะครับ คูณกันก็คือ 600 และต้องการอีก 8 หน่วยนะครับ ก็เอาของล็อตนี้หน่วยละ 30 บาท คูณกันนะครับก็คือ 240 แล้วก็มาหายอดคงเหลือนะครับ ล็อตตรงนี้หมดไปแล้ว ก็จะเหลือตัว 150 ซึ่ง 150 นั้นถูกขายออกไป 8 หน่วยแล้ว ดังนั้น 150 ลบ 8 ก็เหลือแค่เพียง 142 หน่วย จำนวนราคาต่อหน่วยยังคงเท่าเดิมก็คือ 30 บาท เอา 142 คูณ 30 นะครับ จะได้เท่ากับ 4,260 จบวันที่ 20 นะครับ ต่อไปวันที่ 23 ไปซื้อสินค้ามาอีก 100 หน่วย หน่วยละ 35 บาท เมื่อเราไปซื้อก็ใส่ช่องซื้อนะครับ 23 ซื้อมา 100 หน่วย หน่วยละ 35 บาท คูณกันเป็นต้นทุน 3,500 บาท และก็จะทำให้ สินค้าคงเหลือของเราเพิ่มขึ้นอีก100หน่วยนะครับ ของเดิมเนี่ยมีอยู่เท่ากับ 142 มีกลุ่มเดียวนะครับล็อตราคาเดียวก็คือ 30 บาทต่อหน่วย ก็เอามาใส่ 260 และที่ซื้อมาใหม่อีก 100 หน่วย หน่วยละ 35 รวมเป็นเงิน 3,500 บาท วันที่ 23 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปนะครับ ในวันที่ 29 ขายสินค้าออกไป 10 หน่วยนะครับ ขายออกไปแค่ 10 หน่วยเท่านั้น วันที่ 29 เราก็ดูในช่องขายนะครับ ขายออกไป 10 หน่วย เวลาเราขายนั้นเราต้องขายตามที่เราเคยได้มาก่อน ก็คือล็อต 142 หน่วยนั้นได้มาก่อนนะครับ เราก็ ขายได้เลยนะครับ 10 หน่วย ล็อตนี้มีต้นทุนหน่วยละ 30 บาท ก็คูณ 30 คูณกันได้เท่ากับ 300 และเราก็มาสรุปกันนะครับว่าสินค้าคงเหลือเหลืออยู่เท่าไหร่ 142 ถูกขายออกไป 10 หน่วย ก็เหลือเท่ากับ 132 ครับ ราคาต่อหน่วยยังคงเท่าเดิมนะครับ 30 บาท เอามาคูณกันเป็นต้นทุนเท่ากับ 3,960 และ 100 หน่วยหน่วยละ 35 ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังเป็นของเหลืออยู่ ก็เป็นอันจบนะครับสำหรับวันที่ 29 นั่นหมายความว่าการสิ้นสุดของการคำนวณสินค้าคงเหลือเนี่ยนะครับ ก็คือวันที่ 29 เรามาดูกันนะครับว่าวันที่ 29 นั้นมีสินค้าคงเหลือเหลืออยู่กี่บาท เหลืออยู่เท่านี้ครับ เป็นตัวเงินนะครับ 3,960 กับ 3,500 นะครับ เมื่อเรานำมันมารวมกันนะครับ ก็จะมีมูลค่าสินค้าคงเหลือตอนปลายงวดนะครับ ตามวิธีนี้เท่ากับ 7,460 ครับ ตัวนี้ครับคือราคาสินค้าคงเหลือปลายงวด ตามวิธีเข้าก่อนออกก่อน และบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual นะครับ เมื่อเราทราบแล้วว่ามีมูลค่าสินค้าคงเหลือเท่านี้ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทราบคู่กันก็คือ แล้วต้นทุนขายในงวดนี้ตามวิธีนี้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เรามาคำนวณกันนะครับ กรณีต้นทุนขาย กรณีที่เราต้องการหาต้นทุนขายก็จะต้องตั้งจากต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้น ซึ่งเราคำนวณกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วเท่ากับ 9,000 นะครับ และเราบอกว่าสินค้าคงเหลือปลายงวดเท่ากับ 7,460 นะครับ สินค้า ปลายงวด 7,460 บาท เอามาลบกันนะครับ ก็คือตัวต้นทุนขาย และเราจะได้ต้นทุนขายเท่ากับ 1,540 ครับ นี่ก็คือมูลค่าของต้นทุนขายสำหรับการบันทึกบัญชีตามวิธีนี้นะครับ